ธรรมสวัสดีมายังท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และแฟนเฟซบุ๊กของดร.แฮนดี้ ในช่วงหลังจาก เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่ง ในปีนี้เราไม่ได้มีการเฉลิมฉลอง ปีใหม่กันเพราะว่ามันเกิดจาก ไวรัส สายพันธุ์ใหม่โอมิครอน ซึ่งก็แพร่ระบาดตั้งแต่ช่วงเทศกาลวันหยุดคริสต์มาส ต่อเนื่องมาจนถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทำให้วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีก็ต้อง ประกาศงดจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี และทำบุญขึ้นปีใหม่ตามประเพณีไทย ที่เราทำกันมาทุกๆปี อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของ พระธรรมทูตทุกรูป อันมีพระเดชพระคุณหลวงตา พระราชมงคลรังสีหลวงตาชีเราเนี่ยอายุ 97 ปี เป็นประมุขประธานสงฆ์อยู่กับ พวกเราที่วัดไทยดีซีนี้มาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ดังนั้นก็ ต้องให้ มีความมั่นใจ ที่จะทำให้ พระเดชพระคุณหลวงตาเรามีสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดภัยจากเชื้อโควิด อันนี้ก็ แต่เราก็ไม่ได้ละเลยในการที่ทำกิจกรรมในวันส่งท้ายปีเก่า ก็มีการสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ ซึ่งก็ตามปกติแล้วเวลา 6 โมงเย็นของทุกๆวัน พระสงฆ์ทั้งมวลก็จะลงพร้อมกันที่อุโบสถวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี สวดมนต์ทำวัดเย็น และหลังจากนั้นก็เจริญพระพุทธมนต์ใหญ่ทำน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อเอาไว้แจกจ่าย เป็นของขวัญปีใหม่แก่ญาติโยมที่มาทำบุญนะก็มีการมาทำบุญถวายเช้าถวายเพลเป็นคณะเล็กๆ5 คน 10 คน 3 คน 4 คนก็จะได้แจก และในปีนี้ก็มี อุบาสิกาผู้ใจบุญท่านหนึ่งทำล็อกเก็ต ของหลวงตามาให้แจก ก็ เป็นล็อกเก็ตหลวงตาชีสวัสดีปีใหม่ 2565 โทษที ได้กันโดยทั่วหน้าถ้าท่านใดมาวัด มาถวายเช้าถวายเพลก็จะได้แจกจ่ายไปตาม หน้าที่ ที่ท่านได้มาที่วัดก็จะได้รับพร้อมทั้งน้ำพระพุทธมนต์นะ ก็หลังจากที่ ไม่ได้ทำบุญปีใหม่ พระสงฆ์ก็อยู่ในวัด ดูแลทำกิจวัตรสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น แล้วก็มีญาติโยมมาถวายเช้าถวายเพลผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามวาระ แล้วก็ยังมี การเดินทางกลับของท่านอาจารย์พระครูปริยัติธรรมาภิรามหรือท่านอาจารย์พระมหาทวีพงศ์ เมื่อวันที่ 9 มกราคม ซึ่งก็ได้อำลาญาติโยมเพื่อจะเดินทางกลับบ้านเกิดที่สกลนคร เพราะว่าห่างมาหลายปีแล้วไม่ได้เดินทางกลับไป ญาติโยมหลายท่านก็บ่นเสียดายคิดถึงท่านนะเพราะท่านก็เป็น พระเถระผู้ใหญ่ที่อยู่กับพวกเรามานานหลายปี แต่ก็เนื่องจากตอนนี้ ในช่วงโควิด -19 ก็ไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินทางไปไหนก็ ต้องการที่จะกลับไปเพื่อที่จะได้ ไปเยี่ยมญาติโยมและเพื่อนฝูงแล้วก็อาจจะพักผ่อนในวัยเกษียณนะอยู่ที่เมืองไทยต่อไป ก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักที่เคารพ ของศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ตลอดไปนะครับ ทีนี้เมื่อวันที่ 13 มกราคม ที่ผ่านมานะ อาตมาภาพก็ได้เดินทางไปร่วมพิธียกเสาเอก หรือว่า ground breaking ceremony นะอาคาร อนุสรณ์ 84 ปีพระเทพพุทธิวิเทศประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา วัดพุทธาวาสนครฮุสตัน แล้วก็เนื่องจากในช่วงนี้ ไวรัสโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็กำลังระบาดอยู่ เพราะนั้นการจัดงานก็เป็นไปด้วยความเข้มงวดและระมัดระวังก็มีพระสงฆ์ในพื้นที่ แล้วก็คณะกรรมการสมัชชา บางรูปที่ท่านนิมนต์มาอย่างเช่นท่านรองประธาน ฝ่ายการศึกษาแล้วก็ มีพระสงฆ์ในพื้นที่ เมืองซานแอนโตนิโอวัดสัทธธรรม วัดป่า เท็กซัสได้มาร่วมกันประกอบพิธีก็ สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีอันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งที่เรียกว่า มีความเคลื่อนไหวให้ ในวงการคณะสงฆ์ได้รับรู้รับทราบและญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาซึ่ง อาคาร 84 ปีพระเทพพุทธิวิเทศนี้ก็มีญาติโยม เจ้าภาพหลักหลายๆท่านบริจาคไว้แล้วนะ คนละ 200,000 บ้าง 300,000 บ้าง 250,000 บ้างก็มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ที่จะสร้างให้เสร็จเพื่อที่จะเป็นออฟฟิศเพื่อที่จะเป็น ที่ทำงานของพระและของครูโรงเรียนภาคฤดูร้อนและโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ของวัดพุทธาวาสนครฮุสตันซึ่งเป็นวัดของหลวงพ่อ ประธานธรรมชาสงฆ์ไทยที่ เรียกว่าเป็น ประมุขประธานขององค์กรคณะสงฆ์ไทยมีพระธรรมทูต อยู่ภายใต้องค์กรนี้500กว่ารูปมีวัดสมาชิก120วัดในปัจจุบัน เมื่ออาคารหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์เป็น ที่ทำงานของพระสงฆ์พระธรรมทูตวัดพุทธวาสและ เป็นที่ทำงานของคณะครูภาคฤดูร้อนของคณะครู โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของวัดพุทธาวาส ดังนั้นก็ขอ อนุโมทนาสำหรับญาติโยมที่ได้ไปร่วมงานนี้และได้ร่วมกันบริจาค ใน อีกโอกาสหนึ่งที่เราชาวพุทธทั่วโลก อาจจะต้อง ยืนไว้อาลัยหรือสงบนิ่งไว้อาลัยเมื่อ ได้ข่าวการมรณภาพ ของพระมหาเถระชาวเวียดนามอาจารย์เซนติสนัททัน เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา ท่านได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบ ในวัย 95 ปี ที่วัดบ้านเกิดที่เมืองเวประเทศเวียดนามนะ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะทราบประวัติของท่านเป็นพระนักต่อสู้พระนัก เคลื่อนไหวที่ใช้หลักธรรมในทางพุทธศาสนาต่อสู้กับ ลัทธิการเมืองในยุคนั้นจนกระทั่งท่าน ทนแรงกดดันของการเมืองไม่ไหวก็ ออกจากประเทศเวียดนามมาอยู่ที่ฝรั่งเศสและมาเรียนที่สหรัฐอเมริกา ตอนหลังก็มีวัดสาขามี ลูกศิษย์ลูกหาสร้างวัด สอนธรรมะโดยการเขียนหนังสือโดยการสอนจัดรีทรีตจัดปฏิบัติธรรม ทั่วโลก นะเป็นพระที่มีชื่อเสียงและใช้ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาสอนชาวโลก ให้รู้ ตื่นรู้ ให้เข้าใจธรรมะในลักษณะ กระตุ้นเตือนสังคมโลกให้ใช้สติทุกขณะลมหายใจนะอาจารย์ใช้คำว่า ลมหายใจแห่งสติหรือ mindful bells ท่านเคาะระฆังเป้งแล้วก็ให้กลับมาสู่ความมีสติ แล้วก็เขียนหนังสือ สันติทุกย่างก้าวนะ Peace Every Steps ก็จะเป็นการเดินจงกรมเดินด้วยสติ นะพา ลูกศิษย์ลูกหาเดินเป็นแถวไปบางทีก็ ไปจัดรีทรีตท่านก็จะพาเดินรอบๆบริเวณวัดหรือบริเวณสถานที่กว้างๆมีสาขาวัดอยู่ทั่วโลกแม้กระทั่งในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้น เราก็ขอแสดงความเสียใจในฐานะพระธรรมทูตในฐานะพระสงฆ์ในทางพุทธศาสนา ขอ ไว้อาลัยและขอถวายอาลัยแก่ท่านอาจารย์ ติสนาทัน ผู้เป็นรัตตัญญูคือผู้มีความรู้มาก เป็นผู้มีความรู้ในทางพระพุทธศาสนา และมีปฏิปทาที่งดงามมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั้งชาวไทย ชาวเวียดนามและชาวต่างชาติ ต่างศาสนานะแต่ว่า เขาประทับใจในคำสอนของท่านประทับใจในปฏิปทาการปฏิบัติที่เรียบง่ายตามสไตล์เซน ก็เรียกว่าหันมาเคารพนับถือท่าน และสุดท้ายนะตอนที่ท่านทิ้งร่างวางขันธ์ ละสังขารแล้วเนี่ยก็ยัง ใช้คำสอนที่ท่านเคยสั่งเอาไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วล่ะบอกว่า ถ้าฉันตายไปแล้วเนี่ยตามปกติคนชาวพุทธเอเชียเราเนี่ยก็จะ เอาเถ้ากระดูกเมื่อเผาหรือฌาปนกิจแล้วก็จะสร้างเจดีย์สร้างสถูปทำนู่นนี่นั่นเป็นที่เคารพเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ท่านบอกว่าไม่ต้องนะท่านเขียนสั่งเอาไว้เลยว่า อย่าสร้างเจดีย์ให้ฉัน อย่าเอาเถ้ากระดูกไว้ในโกศหรือในภาชนะที่คุมขังฉันไว้ใน สิ่งที่จำกัด จง ปล่อย ให้เป็นอิสระในสิ่งที่ฉันเป็น แต่ถ้าจำเป็นจะต้องสร้าง เจดีย์จริงๆท่านก็บอกว่าให้เขียนป้ายไว้3ป้าย ป้ายหนึ่งให้เขียนบอกว่าฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ <laughs> ป้ายที่สองบอกว่าฉันก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกเจดีย์นี้เช่นกัน และป้ายที่สามบอกว่า ขอให้ นะ ถ้าฉันจะอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเนี่ยก็ขอให้ฉันอยู่ในลมหายใจที่ตื่นรู้ และทุกย่างก้าวอันสงบของเธอ เห็นไหมนี่คือวิธีแห่งปราชญ์และนี่คือเป็นวิธี ทางของชาวพุทธทั่วโลก หรือคนทั่วโลกที่จะจดจำท่านไป ชั่วนิจนิรันดร์กาล โดยไม่ต้องสร้างอนุสรณ์และเจดีย์ไว้ก็ได้ แต่ถ้า ระลึกถึงท่านด้วยการเจริญสติ ทุกๆลมหายใจทุกๆขณะจิต มีสติอยู่ก็นั่นแหละคือท่านติชนัทธัน ก็ขอ จบลงด้วย วาทะ ธรรมอันนี้เป็นของฝาก เป็นข้อคิดสะกิดใจแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ทุกท่านมั่นคงดำรงมั่น เจริญรุ่งเรืองอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญธรรม